สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Money TV Online นะครับวันนี้นะฮะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะก็จะมาอัปเดตนะครับแอป Bee.Network นะครับให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับก่อนอื่นนะฮะก็ขอบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนว่าแอปนี้นะครับยังไม่สามารถถอนเงินได้นะครับก็เดี๋ยว เราต้องรอไปก่อนนะครับสำหรับเรื่องการถอนเงินนะครับในส่วนนี้แต่ว่าที่มาวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูนะว่าการยืนยัน KYC นะครับในเรื่องของการยืนยัน KYC นะครับผมสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่รู้แล้วนะครับก็ให้ ปิดคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะฮะไม่ต้องดูก็ได้นะครับ โอเคนะฮะก็เรามาเริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะครับผมก็คือ ให้เรานะครับมาที่ข้อมูลส่วนตัวตรงนี้นะครับก็คือ จุด3จุดตรงนี้นะครับผม กดเข้ามานะครับให้เราไปที่ บัญชีตรงนี้ นะครับ แล้วให้เราเลื่อนลงมานะครับก็จะเป็น ก็จะขึ้นตรงนี้นะฮะก็คือการตรวจสอบ KYC นั่นเองนะครับกดเข้าไปนะครับ ตอนนี้นะฮะก็คือเราเข้ามาสู่หน้า การยืนยัน KYC แล้วนะครับการยืนยัน KYC นะครับในตอนนี้นะฮะก็จะยังเป็นการยืนยันผ่านเอกสารเดินทางนะครับนั่นก็คือพาสปอร์ตอย่างเดียวเท่านั้นนะครับส่วนบัตรประชาชนนะครับตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดให้ยืนยันนะครับตอนนี้ใครที่ มีพาสปอร์ตนะครับก็สามารถนำพาสปอร์ตเนี่ยนะครับมา ยืนยันนะครับขั้นตอนนะฮะก็ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับก็แค่ถ่ายรูปพาสปอร์ตแล้วก็ถ่ายรูปหน้าของเรานะครับแค่นั้นเองนะฮะก็จากนั้นนะครับก็ให้เรากด continue ได้เลยนะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้นะฮะก็คือเขาจะให้ถ่ายรูปนะไม่งั้นเขาจะไม่ให้เลื่อนไป step ที่2นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ เบื้องต้นนะครับเขาให้ ยืนยันด้วยเอกสารที่เป็นพาสปอร์ตก่อนนะครับส่วนบัตรประชาชนตอนนี้นะครับเขายังไม่ให้ยืนยันนะครับก็รอไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับแอป b.com แล้วก็ Bee.Network ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับอดใจรอนิดนึงนะครับอาจจะห่างหายกันไปนานนะฮะแต่ว่าก็อดใจรอนิดนึงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับส่วนเรื่องการถอนนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับอดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับอดใจรอกันก่อนนะครับขุดเหรียญรอไปก่อนนะอย่าเพิ่งใจร้อนรีบถอนนะครับให้อดใจรอกัน สักระยะหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ระบบเขากำลังดำเนินการเรื่องการแอดกระเป๋าอะไรต่างๆนะครับก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับก็ ให้ท่านผู้ชมนะครับ อดใจรอนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหากมีข้อผิดพลาดยังไงนะครับผมต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับแอปต่างๆแล้วก็คลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับหาเวลามาทำให้แล้วกันนะฮะช่วงนี้ผมยุ่งจริงๆนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ ยังรอแล้วก็ยังอยู่กับผมตลอดนะฮะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหากท่านผู้ชมชื่นชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆในการอัปเดตครั้งต่อไปนั่นเองนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอจากกันไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ